ดูฟรีตลอดชาติ คุณผู้ชมครับและพบอิทธิ์พิชิตโชคในเทปนี้นะครับก็เป็นศึกครั้งสุดท้ายของจานใบสุดท้าย4จานทั้งหมดของกลุ่ม8เซียนจังหวัดตรังนะฮะและแน่นอนนะครับว่าเหลือแค่2ร้านเท่านั้นคงจะต้องไม่มีใครจับแล้วละครับคุณผู้ชมครับผมเรียกเลยแล้วกันอ่ะอันดับแรกนะครับขอเชิญพี่กมลชิดชลธารจากกันตังเจ้าหน้าที่ นี่เดินมาเนี่ยมาสุขุมมากสุขุมมาก นี่สุขุม พี่กมลครับ แต่พี่อาจจะยิ้มได้ไม่นานเพราะพี่เจอกับตัวจี๊ดเขาแล้วนะฮะโอ้ โอ้ มีการสั่งด้วยนี่ สั่งคู่ต่อสู้ได้ยังไง แล้วเชื่อด้วยนะแล้วเชื่อซะด้วย คุณผู้ชมครับและพี่กมลของเรานะครับจะเจอกับพี่พรพิรมจากร้านพรโทรทัศน์เย้ ดูซะก่อนดูซะก่อนฮะดูซะก่อนครับเป็นรายสุดท้ายแล้ว
ผมตั้งใจจะให้พี่ใจผมครับ
นี
ถ้าผมได้ผมต้องให้พี่ใจครับ
่ จริงปะเนี่ย
จริงครับ
ถ้าได้ให้พี่กมลเลย
แต่ถ้าพี่คนได้ต้องให้ผมครับ โอเคไหมครับ เจนไหมครับ
พี่กมลพูดพี่กมลนึกในใจว่ามึงท่ามกูไหม เล่นไม่ปรึกษากันเลยนะ
เพราะว่าเรารักกันมากเลยมีอะไรแม่บอกว่าไอ้แบ่งปันกัน
แบ่งกันไงนะ ยืนจุ๊บจุ๊บแล้วนะ หุบยิ้มแทบไม่ทันเลย นี่ดีนะถ้าริมปากไม่ติดเหงือกแห้งเนี่ยหุบยิ้มไปแล้วนะพี่นะ เอาละครับคุณผู้ชมครับตกลงกันเองแต่รู้กันแล้วครับว่าถ้าใครไขได้หยิบจานออกมาแล้วก็บอกว่าโอเคดูฟรีตลอดชาตินะครับโอเคดูฟรีตลอดชาตินะครับวันนี้จานใบสุดท้ายโอเคจะหันหน้ายิ้มให้ใครถ้าพร้อมแล้วทั้งสองท่านนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่มครับ
ให้พี่ใจก่อน
ให้เลือกด้วยอ่ะโอ้อย่างเท่อะ
ใจก่อนแล้ว ใจกว้าง
นี่พี่กมลเขาเล็งไว้นานแล้วฮะว่าดอกไหนดอกไหนนะฮะ ตอนนี้เขาจะเล็งอีกครั้งนะฮะเพื่อความแน่นอนโอ้โหโอ้โห พูดว่า
โอเคดูฟรีตลอดชาติ
เย้ โอ้โหตายแล้ว
เห็นไหม
นี่ เดี๋ยว พี่ทำไมรู้เลยอะ นั่งดูอยู่นานแล้ว
ไม่ผม เวลาจับกุญแจต้องดู
ไม่ก็ตั้งใจใจน้องใจครับผม
บอกว่าจะให้และถ้าเกิดว่าพี่ได้ให้น้อง
ใช่ถ้าน้องได้ให้พี่
พี่เดี๋ยวนี่พี่ว่าไงครับ
ผมไม่ได้พูดกับเขานี่
ไม่ผมเราเล่นครับ
อ๋อเราเล่น
แต่ว่าผมเมาครับ
คุณผู้ชมครับนี่เลยครับพี่กมลนะครับโอ้โหด้วยอาศัยลูกเก่านะครับพอดูแล้วรู้เลยใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดว่าไอ้ลูกกุญแจนี่ถ้าดูเป็นนี่จะรู้เลย โอ้แล้วพี่กมลดูเป็น
ก็
สัญญานะฮะว่าไม่ได้จำจากคนอื่นเขา
ไม่ครับ เพราะมัน อันนี้มันบิดมันเป็นร่องเป็นด้านซ้ายไง
โอ้โห
เราก็ต้องจับอย่างนี้
อุ้ยมีเรื่องลองด้านซ้ายด้วยอ่ะคุณผู้ชมฉะนั้นแล้วนะครับ
ถ้ามีร่องด้านซ้าย
ผมสัญญาคุณผู้ชมตรงนี้นะว่ากุญแจดอกนี้ไม่เปลี่ยนแน่นอนถ้าดูเป็นนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณผู้ชมไปนะครับและ วันนี้นะครับพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับจานใบสุดท้ายของเรานะครับได้ผู้โชคดี <laughs> และ เฮ้ย ไม่ใช่
ซ้อมไว้ก่อนครับซ้อมไว้ก่อน
อ๋อซ้อมไว้ก่อนนะครับเนี่ยพี่ถือไว้ฮะเผลอเป็นขโมยนะคนนี้นะ <laughs> เมื่อกี้ก็เป็นคู่แข่งตอนนี้ก็เป็นขโมยแล้วนะฮะ คุณผู้ชมครับและพบอิทธิ์พิชิตโชคในเทปนี้นะครับ ผู้ที่ได้จานดาวเทียมไป อีกหนึ่งตัวแทนของกลุ่ม8เซียนจากจังหวัดตรังของผมนะฮะได้แก่พี่กมล ร้านกันตังจานดาวเทียมปรบมือให้หน่อยครับ คุณผู้ชมจ๊ะความสนุกสนานของพบอิทธิ์พิชิตโชคยังมีอยู่อีกต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจะเป็นที่ไหนร้านค้าใดและเกมอะไรที่สำคัญจะพิชิตโชคจากผมไปได้หรือเปล่าต้องตามดูนะจ๊ะสำหรับวันนี้พบอิทธิ์พิชิตโชคและทีมกลุ่มตรังนะกลุ่มตังนะทีม8เซียนจากกลุ่มตังนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ส่งคำทักทายสุขสบายโอเคไหม
ไปชน
จะอยู่ใกล้ไกลยังห่วงใยคิดถึงกันโอเควันนี้ให้เธอมีสิ่งดีๆอีกร้อยพัน
พี่เคลียร์กับเขา
คือความห่วงใยจากใจฉัน
จะเอาให้ได้เลยนะ
ให้ทุกวันโอเค